ไทย PBS และเครือข่ายสื่อพลเมือง ชวนทุกชีวิตออกเดินทางกับเรา
นี่คือความเปลี่ยนแปลงของบ้านนอกในยุคใหม่ครับ
เข้าใจต่างจังหวัดในมุมมองใหม่ ติดตามความเป็นไปและการปรับตัวของคนในท้องถิ่นท่ามกลางโลกที่เปลี่ยนแปลง Localist ชีวิตนอกกรุง
ชีวิตในโลกยุคใหม่ เทคโนโลยีกำลังแทรกซึมทุกพื้นที่ทุกอาชีพ กลายเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้คนบ้านเราไปต่อได้นะครับ เกิดความพยายามปรับตัวนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อสร้างโอกาส และแก้โจทย์ปัญหาที่กำลังเผชิญ เราอาจจะเห็นว่ามีบางคนไปได้สวย และอีกหลายคนเจอปัญหาอุปสรรค อย่างกลุ่มผู้ประกอบการคนรุ่นใหม่ที่จังหวัดนครราชสีมา ได้นำเครื่องมือดิจิทัลมาช่วยแก้ปัญหาการเข้าไม่ถึงแหล่งทุนในระบบครับ
คุณต้องมี statement 6 เดือนเป็นต้นไป คุณต้องมีข้อมูลรายรับรายจ่าย ซึ่งเราเพิ่งเปิดไม่นาน 2-3 เดือนอย่างเงี้ยมันก็ข้อมูลไม่พอ หาคนมาค้ำที่รายได้ 30,000 ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นเรื่องที่ยากที่แบบไปขอ
มันน่าจะดีถ้ามีเครื่องมือทางการเงิน หรือผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่จะมาช่วยให้กลุ่มคนผู้ประกอบการรายเล็กรายน้อยเนี่ยเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ครับ
เรียนคุณอินทิราเจ้าของร้านดาโกโก้แท้งก็ ทำการอนุมัติสินเชื่อรอบวงเงินนี้ ยอดอนุมัติ 6,412.07 บาท
เพื่อเพิ่มโอกาสให้สามารถเข้าถึงแหล่งทุน ผู้ประกอบการรายย่อยต้องเรียนรู้ปรับตัวอย่างไรบ้าง และในส่วน Start-up รุ่นใหม่ที่มองเห็นช่องทางธุรกิจ จะใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อต่อเติมความฝันให้คนกลุ่มนี้ได้อย่างไร ติดตามซีรีส์แก้โจทย์ชนบทดิจิทัล ตอน Start-up เงินกู้ กู้ชีวิตกิจการรายย่อย ใน Localist ชีวิตนอกกรุงวันนี้ครับ การเป็นผู้ประกอบการคือความฝันของหลายคนครับ แต่จะเป็นได้ก็ต้องเตรียมความพร้อมหลายอย่าง ทั้งในเรื่องรูปแบบกิจการ รวมถึงทักษะด้านการบริหารจัดการครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เราสามารถฝึกฝน และค่อยๆเรียนรู้ด้วยตัวเองได้ แต่ปัจจัยสำคัญที่ขาดไม่ได้ นั่นคือเงินทุนครับ หลายคนอาจต้องพึ่งพาจากข้างนอก โดยเฉพาะผู้ประกอบการคนตัวเล็กตัวน้อย ที่ยังไม่มีเครดิต อาจจะเข้าถึงแหล่งเงินทุนในระบบได้ยาก แต่กลุ่มผู้ประกอบการที่จังหวัดนครราชสีมากลุ่มนี้กำลังสร้างโอกาสเข้าถึงเงินทุนในรูปแบบใหม่ครับ
ชื่อแอมนะคะนางสาวอินทิราทองสมค่ะ ประกอบกิจการขายเครื่องดื่ม เป็นกาแฟสดชานม จริงมีความฝันอยู่แล้วค่ะว่าอยากเป็นผู้ประกอบการไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่มีต้นทุน คือเริ่มนับหนึ่งเองหมด
ผมกิตกสิเดชครับนายเจริญพิกุลครับตอนนี้ก็เป็นเปิดร้านอาหารชื่อว่าร้านข้าวต้มสากรครับผมทำเกี่ยวกับ ขายพวกข้าวต้มที่เป็นข้าวต้มกุ้ยแล้วก็พวกเมนูกับข้าว ในช่วงกลางคืนแถวแถวโซนเนี้ยมันก็จะมีร้านอาหารที่เปิดค่อนข้างน้อยครับเราเลยเห็นโอกาสในตรงนี้เราก็เลยสนใจที่จะมาลองเปิด ในเรื่องของร้านข้าวต้ม
ต่างคนต่างกิจการ แต่ความฝันคือเป็นผู้ประกอบการเหมือนกัน เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ จนเปิดกิจการต่อได้ แต่กว่าจะมาได้ถึงทุกวันนี้ไม่ง่ายเลยครับ
เราออกจากงานยังไม่มีเงินเยอะก็ ใช้เงินทุนของตัวเองจากที่ทำงานนะคะมาเริ่มแบบขายตั้งโต๊ะในตลาดนัดอันนี้พูดตรงเลยว่า ถ้าต่างจังหวัดอย่างเงี้ยคือจะเข้าแบงก์อ่ะก็ต้องเอาโฉนดเอาที่ดินไปจำนอง เพื่อขอวงเงินเข้ามาหมุน
ข้อจำกัดที่ไปขอก็คือแบบพวกเรื่องเอกสารต่างๆที่มีความแบบยากในการขออย่างเช่นคุณต้องมี statement 6 เดือนเป็นต้นไปคุณต้องมีข้อมูลรายรับรายจ่ายซื้อขายซึ่งเราเพิ่งเปิดไม่นาน 2-3 เดือนอย่างเงี้ยมันก็ข้อมูลไม่พอที่เขาจะไปประเมินว่าเรามีเครดิตที่จะไปขอสินเชื่อได้หรือเปล่าหรือหาคนมาค้ำที่รายได้ 30,000 ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นเรื่องที่ยากที่แบบไปขอ
เงินทุนเพื่อตั้งหลักเป็นอีกด่านหนึ่งนะครับที่ผู้ประกอบการทุกคนต้องเจอ ยิ่งเป็นคนตัวเล็กตัวน้อย ด่านก็จะยิ่งฝ่าไปได้ยากขึ้น กำแพงก็จะยิ่งสูงขึ้น และการเข้าไปขอทุนก็จะมีเงื่อนไขมากขึ้นไปด้วย นั่นทำให้เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้หลายคนต้องเป็นหนี้นอกระบบ เพื่อแก้โจทย์ซึ่งเป็นปัญหาหนักอกของผู้ประกอบการรายย่อย Start-up วัย 26 ปีอย่างคุณกล้าและเพื่อนๆ จึงสร้างแพลตฟอร์ม Gemini ซึ่งจะช่วยจัดการเครดิต และเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ครับ
Gemini นะครับก็คือเราเป็นเครื่องมือในการคัดกรองผู้กู้รายดีครับของกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าผู้ประกอบการรายย่อยครับให้มีโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนในระบบได้ครับ ผมเองก็เคยเป็นผู้ประกอบการที่เพิ่งเริ่มต้นด้วยตัวเองครับไม่ได้มีเงินทุนเยอะแล้วก็มันเป็นเหมือนกับปัญหาที่เจอกับตัวเองว่าการเข้าไปคุยกับสถาบันการเงินก็ตามเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายมันน่าจะดีถ้ามีเครื่องมือทางการเงินหรือผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่จะมาช่วยให้กลุ่มคนผู้ประกอบการรายเล็กรายน้อยเนี่ยเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ครับพอไปลงพื้นที่คุยกับผู้ประกอบการ ที่เพิ่งเริ่มธุรกิจก็เจอปัญหาเดียวกันก็เลยคิดจะทำตรงนี้ขึ้นมาครับ
แล้วก็มีปลั๊กจุดอยู่ตรงไหนบ้างนะคะที่ลง
แล้วข้างบนนี้จุดหนึ่ง
โอเคได้ค่ะ
หลังก่อตั้งแพลตฟอร์ม Gemini ขึ้นมากว่า 2 ปี ทีมคุณกล้าก็ทดลองให้บริการกับผู้ประกอบการดูครับ อย่างคุณแอม เจ้าของร้านโกโก้ ที่กำลังจะเปิดสาขาใหม่ ก็ทดลองใช้มาสักระยะแล้วครับ
ก็กดไปที่แชทค่ะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นรายการสั่งซื้อของที่แจ้งไปเพื่อ ทำการเบิกเงินทุนหมุนเวียนนะคะ แล้วก็ ทางทีมงานเขาก็จะตรวจรายการสั่งซื้อแล้วก็จำนวนเงิน อันนี้ของแอมเป็นเจ้าของร้านเครื่องดื่มกับอาหาร เครื่องดื่มเนี่ยเราราคามันนิ่ง แล้วก็เรารู้อยู่แล้วว่าในแต่ละอาทิตย์เราจะต้องซื้ออะไรบ้าง เราก็จะออกใบสั่งซื้อไปที่ระบบก่อน เพื่อให้เขาอนุมัติวงเงินมา แล้วก็ส่งหลักฐานบิลเข้าไป
คุณแอมเขาจะส่งข้อมูลนะครับเป็น รายการเหมือนกับใบสั่งซื้อของของที่ร้านเขามานะครับจากนั้นเนี่ยทีมของเราเนี่ยก็จะเอาข้อมูลเนี้ยมาพิจารณา มันเป็นยังไงบ้างตรงตาม plan ที่เราเคยไปเก็บข้อมูลที่หน้างานกับลูกค้าไหมนะครับวัตถุดิบเนี่ยมันสอดคล้องเป็นตรงกับความเป็นจริงของการที่สมมติถ้าเขาเป็นร้านชานมก็ต้องมีน้ำตาลแพคเกจจิ้งแก้วต่างๆที่ต้องซื้อเข้าร้านใช่ไหมครับตรวจสอบความถูกต้องทั้งหมดแล้วก็ทำการโอนเนี่ยครับโอนเงินเนี่ยไปให้กับพ่อค้าแม่ค้าได้เลยโดยที่เราก็จะติดต่อเขาเนี่ยผ่านเทคโนโลยีก็คือเป็น channel ของ LINE เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาสะดวกกับการใช้ช่องทางนี้อยู่แล้วนะครับ
เรียนคุณอินทิราเจ้าของร้านดาโกโก้แท้งก็ ทำการอนุมัติสินเชื่อรอบวงเงินนี้ค่ะ แล้วก็ โอเคแจ้งกำหนดวันชำระ ภายใน 7 วันยอดอนุมัติ 6,412.07 บาท ก็คือตามจริงเลย แล้วก็มีดอกเบี้ยอยู่ที่ 17.99 บาทค่ะ แล้วก็มีค่าบริการ 2% ก็เราจะเสียดอกอยู่ที่ประมาณแค่120 บาท ก็ถือว่าสำหรับผู้ประกอบการก็จ่ายได้อยู่แล้วค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
อัตราดอกเบี้ย 15% ต่อปีครับอนาคตถ้าเกิดว่ามีฐานลูกค้าหรือว่า traction ที่มากขึ้นเนี่ยเราก็วางตัวเองครับเป็นเหมือนกับเครื่องมือในการคัดกรองและพิจารณา กลุ่มพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยพวกนี้ให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนส่วนแหล่งเงินทุนเนี่ยก็คือกลุ่มสถาบันการเงินทั้งขนาดกลางขนาดใหญ่ที่จะเข้ามาเหมือนเราเป็นตัวกลางอีกทีนึงครับในการที่จะช่วยคัดกรองครับผม
ที่จริงกฎหมายการกู้ครับมันมีด้วยกันอยู่เพียงแค่เรื่องเดียวที่กฎหมายกำกับก็คือเรื่องของการให้ดอกเบี้ยนะครับว่าถ้าเป็นการกู้ยืมเงินเนี่ยเราจำเป็นต้องมีสัญญาเนี่ยเราสามารถคิดดอกเบี้ยได้ไม่เกิน15%ต่อปี
สี่
เวลาซื้อของเข้าร้าน
ใช่ค่ะ
ผมตามคุณแอมมาซื้อวัตถุดิบเข้าร้านที่กำลังจะเปิดสาขาใหม่ในอีกไม่กี่วันนี้ครับ
อันนี้จะเป็นเหมือนแบบรายการของที่จะต้องมาซื้อก่อน อันนี้จะเป็นไซรัปค่ะ ก็ เป็นอันนี้ค่ะ
อันนี้ผงอะไรครับ
เป็นผงชาไทยอ่ะนี่สิ
เรามีวันซื้อของบ่อยไหมฮะ
ใช่ เป็นอาทิตย์ละ1วันค่ะ ถ้าแบบว่า บางทีแบบซื้อไม่พอก็จะเป็นแบบ2วันแบบถ้าหมุนเวียนเร็วหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะกำหนดวันมาซื้อของชัดเจน
ปกติแล้วค่าใช้จ่ายแต่ละครั้งเนี่ยหมดรอบละเท่าไหร่
ประมาณ 7,000 ถึง 10,000 นะคะ ก็ต่อรอบอย่างพวกเครื่องดื่มก็จะสามารถแบบว่าคือสต็อกได้เป็นเดือนเลยค่ะ แต่ว่าเราจะใช้ช่วงโควิดที่ผ่านมาก็จะแบบลีนแค่เฉพาะแบบอาทิตย์ละครั้งพอแบบไม่ได้สต็อกอะไรเยอะจะดูยอดขายแล้วก็ค่อยมาซื้อของก็จะปรับประมาณนี้ค่ะประมาณ 7,000 ถึง 10,000 บาทต่อรอบ นี่ใบเสร็จแล้วก็เดี๋ยว สแกนจ่ายเอา
บิลที่ทำการซื้อจ่ายหลังจากนี้ คุณแอมก็จะต้องส่งให้กับทาง Gemini เพื่อเป็นหลักฐาน
ใช่
การซื้อจ่ายตามจริงครับ
ได้ แต่ว่านี้ออกใบกำกับภาษีได้ใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเรียบร้อยค่ะ
ได้ไปเท่าไหร่ครับร้านแรก
หมดไป4,300อ่ะ
4,300 นี่จะว่าร้าน
ใช่ ร้านแรกร้านแรก
สำหรับหลายคนเงินจำนวนนี้อาจจะไม่มากนัก แต่สำหรับคุณแอมนี่เป็นเหมือนเส้นเลือดหล่อเลี้ยงกิจการในแต่ละวันแต่ละสัปดาห์
อันนั้นมันจะเป็น
ให้ธุรกิจมีชีวิตต่อได้ครับ
ก็เลย
คุณแอมบอกว่าเมื่อก่อน ตอนที่ยังไม่มีเงินกู้หมุนเวียนอย่างนี้ อาจจะต้องหยิบยืมจากคนในครอบครัวบ้าง ทำให้บางครั้ง ต้องจำกัดจำนวนสินค้าให้พอดีกับทุนที่มีครับ
การที่เราจะต้อง บริหารจัดการร้านให้มันสามารถขายได้ทุกวันน่ะมันจำเป็นที่จะต้องวางแผนเรื่องเงินทุนหมุนเวียนก็หมายความว่าขายของมาก็ต้องหักต้นทุนเพื่อที่จะเอาต้นทุนนั้นน่ะไปซื้อของแล้วก็กลับมาขายให้ร้านมันสามารถเปิดได้ทุกวันคือมันวันต่อวันก็คือขายได้ 3,000 ซื้อของ 1,500 อ่ะเหลืออีก 1,500 ก็จะต้องหักมาสำหรับจ่ายค่าเช่าค่าพนักงานคือเป็นเรียกว่าหมุนระยะสั้นไม่สามารถสต็อกของได้แล้วกันค่ะเงินของ Gemini เข้ามาช่วย support ให้ร้านสามารถเปิดได้ทุกวันก็คือ support ในเรื่องของการซื้อของวัตถุดิบเข้าร้านประมาณการจริงจากการที่ขายได้จริงซื้อเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
สิ่งที่เราต้องการที่จะสร้างเนี่ยก็คือว่าการเลือกใช้ข้อมูลจากเทคโนโลยีมาช่วยวิเคราะห์สินเชื่อให้กับผู้ประกอบการ เอาข้อมูลนั้นมาวิเคราะห์ถึงศักยภาพของร้านค้าว่ามีความสามารถในการชำระเงิน แล้วก็ปล่อยสินเชื่อ เรามองว่า ปัจจุบันเนี่ยข้อมูลที่อยู่ในดิจิตอลของร้านค้าพวกนั้นนะมันเพียงพอที่จะปล่อยกู้ได้ แล้วก็ทำให้คนตัวเล็กตัวน้อยที่เพิ่งเริ่มธุรกิจมีโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ไวขึ้นครับ
หลังจากทดลองใช้บริการของ Gemini มาสักพัก ทำให้ร้านโกโก้ของคุณแอมที่เปิดมาก่อนหน้า มีเงินทุนหมุนเวียนไปต่อได้ ก็เลยลองนำมาใช้ต่อกับธุรกิจร้านอาหารออนไลน์ที่ทำร่วมกับพี่ชายครับ
อาหารผูกปิ่นโตครับ เป็นอาทิตย์ละ300 บาทก็ทางเราก็จะจัด คิดเมนูให้ครับ ส่งก่อนเที่ยงครับ ทุกวันครับ ทางร้านก็จะมีเป็นผัดผงกะหรี่ทะเลปลาหมึกผัดไข่เค็ม ปลากระพงผัดขึ้นช่ายแล้วก็ แกงส้มฮะแกงส้มไข่ชะอมกุ้งฮะเราจะเน้นไปทาง Delivery ครับเหมาะกับช่วงสถานการณ์โควิด เน้นสั่งผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ
ร้านนี้ใช้วิธีเก็บข้อมูลซื้อขายอาหารผ่านระบบ POS ที่เน้นขายออนไลน์อยู่แล้ว จึงสามารถนำข้อมูลที่มีในระบบมาเป็นเครดิตทำสินเชื่อได้ครับ
สามารถเช็คประวัติรอบการขายได้ หลังบ้านนะคะมันจะสามารถอยู่ที่ไหนก็ดูได้ คือเราจะดูผ่านโทรศัพท์ มันก็จะมีข้อมูลรายงานยอดขายขึ้นมาในอีเมลอะค่ะ ก็จะขึ้นวันที่แล้วก็รายงานยอดขายว่าอะไรขายได้บ้าง เป็นใบเสร็จให้
ของหมดก็จะมีชะอม ใบขึ้นช่าย กะเพรา มะม่วง มะนาว ปลาหมึก
ปลาหมึก
กุ้ง
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวจะ พาไปจ่ายตลาดนะคะ ก็จะเป็นรายการที่เอาไปออกใบ PO เพื่อทำการสั่งซื้อของในวันพรุ่งนี้ค่ะ
เขียนบิลได้ไหมครับ เดี๋ยว ครับขอบคุณมากครับ ไปซื้อของวันต่อวันเลยครับ
ตกวันละเท่าไหร่
ถ้า ก็จะมีตกวันละ1,000 1,000ถึง1,500 บาทครับ
ระบบสินเชื่อที่เข้าถึงได้ง่าย เพราะศักยภาพของเทคโนโลยี ช่วยสร้างโอกาสให้กับคนตัวเล็กตัวน้อยได้ไปต่อได้นะครับ แม้เงินทุนอาจจะไม่สูงมาก แต่ก็ทำให้กิจการคล่องตัวขึ้น
ตอนนี้ผมโอนแล้วนะครับ
ปกติเราขอบิลไปทำอะไรบ้างครับพี่
เพื่อว่าจะเอารายการยอดใช้จ่ายเพื่อไปเบิกกับคุณแอมครับ
อินิบ็อกเป็นในส่วนของวัตถุดิบอย่างเดียวค่ะ ก็คือมี วัตถุดิบ พวกอาหารสดค่ะ ก็ถ้ามีรอบการสั่งซื้อในแต่ละอาทิตย์ก็สามารถยื่นขอสินเชื่อได้โดยการที่เราสำรองจ่ายไปก่อน 7 วัน เราก็ค่อยมาเคลียร์บิล แล้วก็ยื่นขอสินเชื่อ เราก็จะได้เงินตรงนั้นมาสำหรับสำรองซื้อของในรอบถัดไป
พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเป็นกลุ่มที่ถือว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่เพราะเป็นเหมือนฟันเฟืองที่สามารถช่วยหมุนให้ระบบเศรษฐกิจเหล่านี้ ไปถึงรากหญ้าไปถึงเกษตรกรและไปถึงชุมชนต่างๆได้ ถ้าพ่อค้าแม่ค้ากลุ่มนี้ครับเขาจัดการเรื่องของเงินทุนได้ยากหาทุนสำหรับการเริ่มต้นธุรกิจหรือการหมุนเวียนธุรกิจในแต่ละวันได้ยากเนี่ย เราเองเราก็ได้รับผลกระทบเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็จะไม่มีเงินทุนเข้าไปหมุนและการเงินทุนที่ไปหมุนนะครับพ่อค้าแม่ค้าก็ต้องไปซื้อวัตถุดิบ ซื้อวัตถุดิบมาจากเกษตรกรเกษตรกรก็มีการจ้างงานมีต่างๆที่มากขึ้น
ได้ค่ะแก้วหนึ่งนะคะได้ เพิ่งมาเริ่มดีเดือนที่2ค่ะเพราะว่าเดือนแรกที่ผ่านมาเป็นแบบหน้าฝนนะแล้วก็เด็กยังไม่ได้กลับมาเรียน 100% เดือนนี้ก็จะเน้น Delivery กับยอดขายหน้าร้านค่ะ
การร่วมกันหาแนวทางเลือกใหม่ๆ ให้ผู้ประกอบการรายย่อย สามารถเข้าถึงแหล่งทุนเป็นเรื่องน่าสนับสนุนนะครับ แต่ก็ต้องทำทุกอย่างให้อยู่ในกรอบของกฎหมาย และทุกฝ่ายมีความเสี่ยงน้อยที่สุด คุณกล้าและทีมงานจึงมีการลงพื้นที่เยี่ยมเยือน เพื่อประเมินศักยภาพของกิจการ และเก็บข้อมูลที่ชัดเจนของผู้ขอสินเชื่อด้วยครับ
หันหน้าไปฝั่งถนน
อ๋อ
แต่ว่า
แล้วร้านญี่ปุ่นที่เขาเพิ่งมาลงนี่คือแบบเป็นไซส์ประมาณกันปะหรือว่าเล็กกว่า
ใช่ใช่เท่ากันประมาณ2 คูณ 3เท่ากัน
ก็อยู่ตรงโซนข้างหน้าเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเก็บวัตถุดิบเลยใช่ไหม
คือมันจะแยก section เป็น2แบบอันนั้น
อ่าฮะอ่าฮะ
จะเป็นหน้าร้านเนาะส่วนอันนี้จะเป็นเหมือนแบบ
อืมอืม
mini warehouse เวลาแบบตัดสต็อกของอะ
อือฮึ ก็มาดูว่า หลังระบบหลังบ้านที่จะเกิดขึ้นกับร้านใหม่เป็นยังไงบ้างมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการหมุน inventory การใช้เงินสดหมุนเวียนธุรกิจยังไงแล้วก็มาดูด้วยว่าศักยภาพของร้านใหม่เนี่ยมาดู traffic ว่าตลาดนี้คึกคักไหมอะไรเงี้ยครับก็ลงมาดูพื้นที่ด้วยครับ
ประมาณการจากขายและควรที่จะสั่งของต่อรอบ7วันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยจะเอาข้อมูลตรงเนี้ย มาส่งให้ได้
นี่โล70ใช่ไหมฮะ โอเคมะนาวโอเคเอาสัก2 โลนะครับ
คุณกิตเป็นผู้ประกอบการรายย่อยอีกคนที่เริ่มทำกิจการได้ไม่นาน และกำลังมองหาเงินทุนหมุนเวียน ตอนนี้ก็สนใจเงินกู้กับเจมีไนน์อยู่ในขั้นตอนการทำข้อมูลครับ
เดี๋ยวขอบิลด้วยนะครับบิลเงินสด ได้ครับ โอนแล้วนะครับ โอเคครับ ครับผมบิลครับผม
เก็บทุกครั้งเหรอครับ
ใช่ครับก็จะเก็บในส่วนของบิลเพื่อไปลงแบบรายการที่เราสามารถบันทึก ค่าใช้จ่ายแต่ละวันได้ครับผม ไข่ไก่2แผงก็แผงละ110 บาท น้ำปลาร้า4 ขวด พิมพ์ใส่คอมแล้วก็เอาข้อมูลตรงนี้ส่งให้ทาง Gemini ไปบันทึก ให้อีกทีแล้วเขาก็จะประเมินแต่ละวันว่าเราใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่แล้วเขาก็จะทำเป็นข้อมูลมาให้เรา ขาดพวกเงินทุนหมุนเวียนที่มันเป็นเอาไว้แบบซื้อใช้จ่ายแต่ละวันหรือแบบเอาไว้จ่ายให้ตัวพนักงานในแต่ละวันเนี่ยอาจจะประมาณสักหลักหมื่นต้นๆอะไรเงี้ยครับก็ อยากจะสำรองประมาณนั้นไว้ครับ
แม้ไม่ต้องใช้ statement ธนาคารประกอบการยื่นกู้ แต่สิ่งที่ผู้ประกอบการต้องฝึกฝน และพัฒนาทักษะเพิ่มเติม คือการทำบัญชีรายรับรายจ่าย รวบรวมบิล ซึ่งจะทำในแอปพลิเคชัน หรือโปรแกรมอะไรก็ได้ แต่ต้องให้อยู่ในระบบดิจิทัล แล้วสามารถส่งข้อมูลนั้น ประกอบการพิจารณาทางออนไลน์ได้ครับ
เป็นบิลที่ลูกค้าสั่งออเดอร์เข้ามาครับในแต่ละวันเราก็จะมาคีย์เข้าวันต่อวันครับลูกค้าเฉลี่ยแล้วตกต่อหัวประมาณกี่บาทแล้วก็ นั่งอยู่ที่ร้านประมาณเท่าไหร่เราจะได้ไปประเมินต่อครับว่า เราจะต้องไปซื้อของประมาณเท่าไหร่ ก็เอาข้อมูลให้ทาง Gemini ครับไปให้เขาวิเคราะห์ช่วยเราอีกทีครับว่า ร้านมีเรื่องของตัวสรุปรายได้เป็นยังไงเฉลี่ยแล้วมันประมาณเท่าไหร่ อยู่ในระหว่างที่เขากำลังประเมินให้ครับกำลังดูเรื่องของข้อมูลครับว่าจะต้องเก็บข้อมูลอะไรยังไงบ้างสมมติเราซื้อของมาเราต้องบันทึกข้อมูลยังไงเบื้องต้นจ่ายเงินไม่ว่าจะเป็นพนักงานของต่างๆรายวันต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะมีตัวช่วยที่จะมาช่วยประเมินเรื่องของข้อมูลตรงนั้นให้อีกที
เราก็ต้องมีเงื่อนไขแล้วก็การประเมินต่างๆว่าข้อมูลที่ลูกค้าส่งมาเนี่ยมันเป็นข้อมูลจริงนะครับมีความน่าเชื่อถือแล้วก็ดูอัตราส่วนของกำไรในแต่ละรอบแต่ละเดือนว่าเขามีความสามารถที่จะชำระให้เราได้จริงก็เป็นการคัดกรองนะครับแล้วก็เป็นการให้ความรู้กับพ่อค้าแม่ค้าไปด้วยครับตรงนี้จะทำให้การลดความเสี่ยงของการปล่อยหนี้สูญนะมันดีมากขึ้น
นี่เป็นอีกตัวอย่างของการนำเทคโนโลยีมาตอบโจทย์คนตัวเล็กตัวน้อย จนสามารถเข้าถึงแหล่งทุนเพื่อมาต่อยอดการประกอบการ และเป็นส่วนหนึ่งของการหนุนเสริมเศรษฐกิจฐานรากได้ แต่ทั้งหมดนี้ถือว่ายังอยู่ในช่วงเริ่มต้นนะครับ ต้องผ่านด่านทดสอบอีกหลายอย่าง
เจอทุกอย่างครับทุกปัญหาเลยคือพอมันเป็นรายย่อยเนี่ยปัญหาเรื่องของความรู้ความเข้าใจในการจัดการการเงินความรู้ความเข้าใจของเทคโนโลยีที่ใช้แล้วก็เรื่องของ mindset ว่าการเข้าถึงแหล่งเงินทุนเนี่ยเขามองว่ามันเป็นเรื่องยุ่งยากมันเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความพยายามสูงเป็นเรื่องของความรู้ความเข้าใจและก็ mindset ที่เราต้องไปปรับในขณะเดียวกันผมก็มองว่าในอนาคตกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่อาจจะไม่เคยแตะเทคโนโลยีแต่พอสิ่งแวดล้อมข้างๆเขาอะเห็นร้านนั้นเขาก็ใช้ระบบคนนี้ก็ใช้ระบบแล้วมันก็ลดภาระงานของเขาได้จริงเนี่ยผมก็คิดว่ามันจะค่อยๆเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น
พัฒนาเทคโนโลยีไม่ยากนะ แต่ทำให้เข้าถึงลูกค้าเนี่ยคือสิ่งที่ยากที่สุด Gemini เองเนี่ยก็จะเจอปัญหาเช่นเดียวกับเคสอื่นๆ ก็คือทำยังไงจะไปโน้มน้าวให้กับกลุ่มผู้ค้ารายย่อยหรือต่างๆ เห็นประโยชน์ของมัน อันที่หนึ่ง อันที่สองคือเราจะไปเข้าถึงคนกลุ่มนี้ได้ยังไง ทำยังไง แล้วถ้าเข้าถึงแล้วทำยังไงจะให้โตให้เร็วขึ้น อันนี้โจทย์นี้จะไม่ใช่แค่ Gemini นะ จริงๆแล้วเป็นโจทย์ของผู้ประกอบการรายเล็ก หรือว่ากลุ่มผู้ประกอบการใหม่แทบทุกราย ถ้าเรามีหน่วยงานที่คอยทำหน้าที่เชื่อมต่อจักรวาล แปลว่าเชื่อมจุดนู้นเชื่อมจุดนี้แล้วดึงเข้ามาสร้างระบบนิเวศที่ทำให้คนกลุ่มนี้สามารถเริ่มต้นและทดสอบได้ อันนี้จะเป็นประโยชน์ที่สุดสำหรับผู้ประกอบการรายเล็กๆ ที่จะคิดแก้ปัญหาให้คนตัวเล็กๆ เช่นเดียวกัน
คุณกล้าบอกว่าถ้าสามารถพัฒนาแพลตฟอร์มนี้ให้ได้รับการยอมรับและเติบโตในระยะยาว ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกฝ่าย ทั้งในส่วนของนักพัฒนาเทคโนโลยี Start-up รุ่นใหม่ และที่สำคัญที่สุดคือคนที่ต้องการโอกาสในการสร้างชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นครับ
ถ้าเราเอาเทคโนโลยีมาจับ แล้วมาแก้ปัญหาให้กับคนในพื้นที่คนในพื้นที่ต่างจังหวัดได้เนี่ย มันก็จะ win-win คือผมก็เอา developer ที่อยากจะทำงานที่บ้านเกิดมา contribute งานตรงนี้แล้วก็เป็น solution ให้กับผู้ประกอบการที่ก็อยู่ต่างจังหวัดเช่นเดียวกันด้วยเราก็สามารถจะดึงแรงงานในฝั่งเนี้ยให้มาทำงานกับเราได้โดยที่เขาอะอยู่ที่บ้านเกิดนะครับเป็น developer ที่บ้านเกิดโดยที่ไม่ต้องไปใช้ชีวิตอยู่ในเมืองกรุง
เห็นการแก้โจทย์ที่เริ่มจากคนตัวเล็กๆที่พยายามช่วยกันเอง ก็น่าสนใจนะครับ ว่าในระดับนโยบายภาพใหญ่ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จะช่วยให้เทคโนโลยีดิจิทัล สร้างประโยชน์สูงสุดให้กับผู้คนบ้านเราได้อย่างไร
กินเรียนตั้งแต่เรียน
ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ Start-up เงินกู้ กู้ชีวิตกิจการรายย่อย เป็นตอนสุดท้ายในซีรีส์แก้โจทย์ชนบทดิจิทัลครับ สามารถติดตามเรื่องราวการปรับตัวของคนต่างจังหวัดในโลกยุคใหม่ ได้อีกในอาทิตย์หน้ากับ Localist ชีวิตนอกกรุงครับ